เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการครัวของโลก ณ จังหวัดชลบุรี ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มบริษัทสหฟาร์ม เพื่อร่วมสืบสานพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในเรื่องความปลอดภัยด้านอาหาร และเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลกในอนาคต การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นแกนนำในการดำเนินงานด้านอาหารปลอดภัย ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า โครงการรวมพลังอาหารปลอดภัย ถวายแด่แม่ของแผ่นดิน จะสำเร็จผลได้ ปัจจัยหนึ่งก็คือ การที่ผู้ประกอบการด้านอาหารได้มีส่วนร่วมในการแสดงเจตนารมณ์ ในอันที่จะผลิตอาหารที่ปลอดสารปนเปื้อนให้คนไทยได้รับประทาน กิจกรรมนี้ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อประสานในการรวมพลังน้อมถวายปณิธาน ต่อองค์พระแม่ของแผ่นดิน